สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลิกจากรถแห่เรียบร้อยแล้วเนี่ยขอขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ FC แฟนคลับของเรานะครับ มาถ่ายรูปนำนะครับ สวัสดีพระเอกโอด้วยนะครับ
ครับผม
มื้อนี้พระครูเพิ่นมีแนว ให้เราเว้าให้เราถามพะนะ วันนี้
ไปไปครับไปไป
มื้อนี้ยืมพระเอกโอเป็นพระเอกช่องให้ครับเจ้าของเข้าช่องบ่ได้เข้าช่องบ่ได้ยังบ่ทันพร้อมสิเข้าช่อง วันนี้ขอบคุณทางด้านพระครูนะครับ เพิ่นฉลองพัดยศเพิ่นนะครับฉลองพัดยศเพิ่นนะครับ
เจ้าของมาลัยแสนสอง
ขอขออนุญาตถ่ายรูปนั้นนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำสิลูก
อืม
อามายืนให้แม่ถ่ายด้วย
ทำทำไมพ่อครูรู้จักมาลัยแสนสองเนี่ย
นี่นี่ นี่พระครู่พระครู่คนที่จ้างเฮาครับผม
นี่นี่ครับนี่
อ๋อ นี่บ่ครับนะครับกราบ
นี่พี่เขมครับผม
นี่รู้แล้วนี่
นมัสการครับผม
นี่นี่เข็มกมลชัยคนนี้ที่พักโจไปเอาที่บ้าน
ครับ เออ
โอ้
เป็นไง
โอพลังชัย
นี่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 
สุดยอดเลย
นี่ช้างช้าง
โน
เอาเอาโอเคถ่ายเลย
ลุง ครับผม
ฮะถ่าย
บัตรบัตรที่นี่บัตรที่
ถ่ายด้วยกัน
เอาเถอะลูกมาถ่ายด้วย
นี่ก่อน
อ๋อถ่ายรูปบ่ครับมาถ่ายรูป
กันก็ได้
ครับครับ
ถ่ายรูปถ่าย
ครับผมพี่เข็ม
ขอถ่ายรูป
ว่ามัน
ยืนยืนแล้วสิท้ายน้ำ
อ่ามายืนถ่ายกับแม่ด้วย
โอเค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 
เออ
อ่า
โอเค
อ่า
ครับผมเพิ่นกำลัง
นะครับขออนุญาต
ถ่ายคลิปโอ้ผมเขาน้ำบ่โอเค
ครับ
เขานำลูก
อ่าโออยู่หัน
นี่
เขามา
ละโออยู่หัน
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะเอาคลิปถ่ายให้เข็มคิดเด็ดอ่ะก็โคมีแต่แฝดสามนะ
ครับ
ครับ
เออ
เคยเห็นไหมเนนอ่ะ
ว่า
อ่าไปเรียกแฝดมาดิ
เออเรียกเรียกแฝดมาถ่ายด้วย
ขอบคุณครับ
อ่า
เอาเอาแฝดมาถ่ายด้วย
ขอบคุณครับ ครับผม
เนี่ยพ่อครูมีทีเด็ดให้น่ะ ไปอวดมักไปอวดโจได้เลย โจยมนินทร์บอกว่าไม่มีหรอกแฝดสามอ่ะ
คือ อ๋อแฝดสาม
ในโลกนี้อ่ะเนนอ่ะมีไหมล่ะ
ครับ
ไม่มีไปหาที่ไหนในโลก้อ่ะ
โอ นี่พี่น้อง
ไอ้แฝดแฝดสองอ่ะมันเยอะ
<laughs> พี่น้องก็สิได้เห็นแฝดสามมื้อนี้เออ
เรียกเรียกมาให้เลยเนี่ย
ถ่ายคลิปลงเป็นยังบ่นี่
อ้
บ่เป็น
ว่าเป็นยังดอกว่าเป็น
ยัน
าว
ยัน
เป็นอยู่บ่
เนี่ย
ยันยันนั่งในในในกฎของศาสนานะ
เนี่ยเนี่ย นี่ใช่ไหมไม่ไม่ไม่คือว่าคือว่าก็เรียกเรียกเรียนอยู่นะเรียนเรียนอยู่ม
อ๋อ
อื
ขึ้นมไปเรียนอยู่เชียงใหม่ส่งไปเรียนเชียงใหม่
ม อืม
หมดอยู่ที่นี่
ถ้าว่าเป็น
เขาเรียนอยู่
โอ้บทเรียน
ว่าเป็น
ไปเรียนอยู่ เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็นักเรียนทุนประเทศมั้ยเนี่ยน้อยๆไม่เป็นไงอ่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยลุงเนี่ยอันนี้พ่อเขาเห็นไหมส่งไปเรียนได้ทุนประเทศ
เนี่ย
เอาแม่
อันนี้เนี่ยมาถ่ายรูป
บทเรียนที่จะ
ถ่ายแม่
มามาดิมาดิ
ฮะ
ถ่าย
เอาเอาเอาห้าออกก็ได้
บ่ได้เขาเก็บเขาเก็บเป็นรูปมาแบตสิเบิดแล้ว
เหมือนกันไหมล่ะดูดิเหมือนไหมล่ะเข็ม
มาถือกล้องให้มา
ครับ
เข็มก็มาใช้เหมือนไหมเนี่ย
มามาถือให้
ปาดอ๋อแฝดสาม
เป็นไง ไหนเอไหนเอเออยู่หน้า
นี่ พู้นบ่เดี๋ยว
ไปถ่ายหน้ามันดอกหลวงปู่ถ่ายหน้าหลวงปู่
ไปเข้าช่องให้นะ
ไปถ่ายหน้าหลวงปู่หลวงปู่อ่
นี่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 
ว่าว่าสิถ่ายให้
าเนี่ยแม่แปดสามเนี่ย
ไปไปไป ไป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 
จะบอกคลิป
ไปเป็นพิธีกร
อ๋อพิธีกร คลิปนี้จะเป็นแสนนะคนดู
นี่ เนี่ย
เชื่อผม
ครับ อันนี้คือ อันนี้คือ
บ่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 มีหยังครับมื้อ
บอดให้
อะ
นี้คือ อ่าจักวันนรกสิกินกระบาลบ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับมาถ่ายมาถ่ายคลิปพาได้พี่น้องนะครับอัน
เออ
วัดศูนย์กลาง
ผู้ผู้อื่นเขาอันอยู่ในวงไงเขาสิถ่ายน้องอุ๋งอิงถ่ายบอสโจหรือถ่ายเอ่อกูอ่าแก๊งปลาลูกคอกเนาะ
วัดศูนย์
เออ
เฮาครับผมฮะตอนนี้
อันนี้
วัดศูนย์กลาง
ถ่ายแก๊งพระครับผม แต่แต่บ่แม่นบ่แม่นอันบ่แม่นแก๊งอันอันนี้ได้ครับผมฮะนี่คือนี่คือพระจริง ๆ นะครับ
เป็นเนนเป็น
โอ้
พระพระจริง
เนนเรียน
ๆ เนนจริงๆนะครับโอเนนแม่นบ่
เณรเณรอันนี้ยังเป็นเณรอยู่
เรียนหนังสือ
ใช่ๆ
โอเนน
อยู่
อ่าเนนเนนแฝดสามนะครับ
เป็นแสน
เนนแฝดสาม
ป๊าดแฝดสาม
หนึ่งเดียวในโลกอะบอก
ก็คือ หนึ่งหนึ่งเดียวในโลกเลย
อะตอนตอนเนี้ยไม่มีอะ
ตอนนี้หนึ่งเดียวในโลกอ่าขอคือบุญวาสนาดีแท้
ก็ก็ก็คือจะมี จะมีจะมีแค่แฝดสอง
แปดสองเยอะ
อ๋อ แต่นี่มีแฝดสาม
แล้วแล้วแบบสามก็
นะครับ
ก็ก็บวชด้วยนะ
บวชอยู่นี่เรียนมอันนี้ขึ้นม
อ๋อ
เราถ่ายรูปไปกับผู้จัดการด้วย
ภาษา
โอ้โห
เดี๋ยว
เอินเต็มยศเลยเอินเอินสร้าง
เออนี่ๆๆ
เดี๋ยวเตรียมยศเลยละ
ซื่อๆเลยครับ
เอาพอว่าว่างนานจะจ้างมาดิ
เขียนส่งไป
ครับพ่อ
งานบวชอ่ะ
ครับ
ครับ
งานบวชจะจ้างมาดิ
นี่คือ
อ่า
อันนี้คือเณรนะครับบวชเณร
ดังแล้วเนี่ยเองดังแล้วเนี่ยสามดังแล้ว ดังทั่วโลก
มาขอถ่ายรูปด้วย
สามลูก สาม สามลูกเดะเนาะ
สามแปดเนี่ย
สามแฝด
A B ซัน
เอาเลยกล้อง
AB ซัน
อ่า
AB ซัน อันนี้เด้ซันบีบี
แมน
เอบิสัน
อันนี้มาไทยผมอะไรเนี่ย
เปิดว่าอะไรเดี๋ยวเอากล้อง
อันนี้
เอา
โอ้นะครับ
เอฟ
ว่าผมเดี๋ยวเขากล้อง
อันนี้ทุนสมเด็จพระเทพนะ
โอ
ส่ง้ เรียนจนตอนนี้ขึ้นปริญญาตรีปีหนึ่งทุนสมเด็จพระเทพตั้งแต่มสี่มสมสี่ถึงมหกนี่เขาได้ทุนปริญญาเทพ
นะครับ อ๋อไปอ๋อ ครับ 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 อันนี้ อันนี้ก็คือลูกอัน
ทุนสมเด็จพระเทพ
อันนี้คือลูกศิษย์ลูกหาของพระครูนะครับ
พระครู ครูวิ
มื้อนี้พระครู พระ พระครูก็ฉลองพัดยศเนาะ
เออ
นะครับ ฉลองพัดยศจาก อั่น โทเป็นเอกแม่นบ่ครับ
โทเป็นเอกเออ
อ๋อ ครับผม
ครูวิสุทธิปัญญาธร้
โอ นะครับ อันนี้ต้องขอบพระคุณทางด้านพระครูนะครับ ให้โอกาสทีมงาน อ่า รถแห่ลำแพนเต้ยสะเดิดมาเก็บสองฉลองงาน แล้วก็ได้มา ได้มาเห็น
เห็นเห็นเห็น
แฝดสามเพิ่นว่าแฝดสามไม่มีในโลกแล้วเพิ่นว่า
เป็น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 เนนที่เรียนอยู่ตอนนี้
ครับผมตอนนี้คือหนึ่งเดียวในโลก
ตอนนี้เรียนอยู่ ตอนนี้ขึ้นปีนี้ขึ้นมสามเนาะ
ครับ
ขึ้นมสาม
อื
มสามบ่นี่
ม นี่ม.สาม
มสาม
เรียนจากมหนึ่งแล้วขึ้นขึ้นมสาม
ครับ อันนั้นเราเดะนั่นบ่บวชบ่ บวชบ่
อันนี้ อันนี้ อันนี้บ่บวชครับ
ไป
เบียดครับ
นะครับ
ใช่เพราะเพราะครูแซวอะเนี่ยเพราะเกียวไปหาถึงบ้านอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ บอสโจไปหาถึงบ้าน โอ้ นะครับ
อ๋อเขาดูคลิปอยู่
นะครับ แฝดสามเนี่ย ขอบคุณทีมงานนะครับทุก
สาวสาวสาวน้อยที่พระครูดูเนี่ยพวกนี้ยังไม่เกิดมั้งสมัยก่อนน่ะยี่สิบปีแล้วไปเล่นที่ขอนแก่นไหม
ๆท่าน โอ้ มาถ่ายรูปกับเณร เณรหน่อย
โอ้โอ้ถ่ายรูปกับเนนมา
ถ่ายรูปกับเณรหน่อย ไป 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 คนหล่อเข้าไป
อู้รอพูดผู้
อันนี้อันนี้อันนี้เน้นทุนพระเทพนะ
หล่ออีกอีกหน่อยนะลูกเน้น
เออ
หล่อกับเขาอีกนะ
พวกปากตัวสลอยกันนั่นมันก็ยืนกลางวง
โอ้ยคนละกับนั่นไหมเนาะ
<laughs> นะครับ <coughs> ทีมคณะกรรมการเจ้าภาพนะครับ สวัสดีคุณพ่อครับ คุณแม่ครับนะครับ คณะกรรมการคณะเจ้าภาพของเรานะครับ มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ กับพระครูของเราด้วยนะครับ เพิ่นฉลองบัตรยศของเพิ่นมื้อนี้นะครับ แล้วก็รถแห่ของเราก็ได้มา ถือซะว่ามีบุญมีวาสนาเนาะได้มาเก็บสองฉลองงานนำเพิ่น
ฝากแน่ได้บ่
ฝากว่า
ฝากครับผม พี่น้อง FC ของพี่เขมกมลชัยหรือบ้านฮักหัวใจสีเขียวครับผมประมาณเกือบแสนคนแล้วนะครับผมเกือบแสนคนนี่ครับผมฮะขอ จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อไปกดไลก์กด
อิหยังอะ
Subscribe ให้กับช่องยูทูบคนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL แหน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับขออั่นบ้านรักหัวใจสีเขียวไปติดตามช้างให้แหน่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวช้างสิถ่ายพี่เขมให้เบิ่ง
อืม เนี่ย
คันคันพี่เข คันพี่เขมคันพี่เขมบ่ได้
อา
เขาเอิ้นว่าบ่บ่ค่อยได้ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูสิถ่ายพี่เขมให้เบิ่งเลยครับ
นี่เพิ่งโอ้นี่เพิ่งมาใหม่เข็มเขา
เออ
ขอบคุณครับ
อยู่มานานแล้ว
อา
เซลฟี่น้ำก่อนคนดัง
ครับ สวัสดีครับ
เข็มกมลชัย เอาเอาแค่ เอาแค่คืนเดียวอะมันไลหนึ่งแสนสองหมื่นบาทพระครูรู้ยังไง
โอ้
อีหลีครับอีหลี
เอ
นี่พระครูเรายังหูเลย
อ
เออ
แหม
ไม่ไม่ไม่
เมื่อใดอุ้งอิงยังสิมาเนาะเมื่อใดเนาะ
หลังจากหลังจากกลับ
อุ๋งอิ๋งอยู่วงใหญ่ครับอุ๋งอิ๋งต้องขึ้นวงใหญ่ครับแม่นอุ๋งอิ๋งอยู่วงใหญ่ครับ
กลับจากวงใหญ่ไปเล่นรถแห่ก็กลับมาวันหนึ่งอะแสนสอง
อุ๋งอิ๋งอยู่วงใหญ่
ใช่
ถ้า
แสดงยุค
ถ้าอยู่ใกล้กันจั่งสิได้มาครับ ครับผม
ขนาดไปเล่นวงใหญ่กลับมาเล่นแค่
อาถ่ายรูปนำเพิ่นแหน่
เอาเซลฟี่น้ำนี่
ไปอยู่เล่นไปเล่น
ตอนโทษนี่แหละ
อืม
รถแห่พอกลับไปวงใหญ่วันเดียว
อานะครับมื้อนี้ก็
โอ้ยคือผิดรอผิดกันเนี่ยนี่ไหม
มาลายแสนสองอ่ะเนี่ย
ถือซะว่าขอบคุณ
ครับ
เอา กราบขอบพระคุณครับนะครับ ขอบพระคุณพี่ ๆ น้อง ๆ เราซุผู้ซุคนครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เดี๋ยวจั่งใดตอนนี้ขอลาก่อนเด้อครับเด้อ
นะครับขอบพระคุณเจ้าภาพครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางครับ
เพราะว่า
ไปเล่นที่ไหนต่อ
ครับ
อั่น มื้ออื่นไปร้อยเอ็ดต่อครับผม มื้ออื่น
เล่นดีเหรอเพราะครูเบิ่งสาวน้อยเพชรแพงหมอลำเนี่ย พวกเข็มไม่อยู่ป่ะเลยยี่สิบกว่าปี แม่โจเล่นน่ะ
ยี่สิบยี่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
20 กว่าปีที่แล้ว
ใครดูอ่ะ
ไม่ ไม่ได้ดูเลย
แม่แม่โจเขาเล่นน่ะ ไปเล่นที่ท่า
เกิดเกิด
อ๋อ
สองคอน
อ๋อ ช่วงช่วง
อ๋อ
ช่วงนั้นที่แม่บอสโจหมายถึงว่าสมัยเพิ่น
แม่พ่อโจเล่นอยู่
อ๋อ
ติดตามตอนนั้นตั้งแต่แม่สุภาพ
แต่แม่สุภาพเล่นน่ะ
อืม ครับ ตั้งแต่สมัยแม่สุภาพเล่นกับพ่อสงกรานต์
ครับ
นะครับ ป๊าด เพิ่นติดตามมาโดนแล้ว
แฟนคลับตัวแท้
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยนะครับ
เพราะครูเป็นคนภาคกลางเนี่ยแต่ภาคดูหมอลำเนี่ยเก่งไหม
อ๋อครับ ครับ เอา เอาซั้นเดี๋ยวสิขออนุ ขออนุญาตกราบลานะครับกราบนมัสการลาครับหลวงพ่อ
อาไปเลยนะอ่ะ
หลวงปู่ครับ ไป ขออนุญาตลาครับ ครับผม ครับผม
อันรูปไทยว่างั้นลง TikTok ได้บ่ครับ
เข็มเข็ม
ได้ครับ
ได้ได้ครับ
โอ้ขอบคุณ
ได้ ๆๆ
เข็มเข็ม
ครับ ๆ
เบิ้ลเบอร์พระครูหน่อยเบอร์เข็มใส่พระครูหน่อย
เบอร์โทรใช่ไหมครับ
เออเพราะว่าบางทีโทรศัพท์
เบอร์โทร อ๋อครับๆได้ๆ
โทรก็ยอมนึกบางทีมันติดยาก
ได้ ๆ ๆ ครับ ได้ ๆ ๆ
โอ้ยขอทายน้ำในขันมาใจ
อะ
ของผมได้
พัน
อันนี้ถ่ายเขาไปเองเนี่ย
มา มา
พระพระเอกค่าตัวเป็นแสนหายากเลย
เดี๋ยว ๆ ๆ
ถ่ายประจานยามาเถอะ มา
โอ้พอเนี่ยครับผม
ผู้ใดบ้านท่านเขามา
ครับพ่อ
คนดังๆนี่ คนดังๆเนี่ย
เพราะว่าพระครูรู้จักได้ไง
เออเอาไทยไทยไทยโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยยังไม่ทันได้ครบ
วะแมนแมนโอ้มืออื่นกับดาราหลายได้ออื่น
ตอนนี้ รอพี่เขม พี่เขมหยุดเลยเด้อแปดนาทีกว่า หยุดเลยเปล่า
ดังเลยนะ
ดังครับ ดัง อา โอเคครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลาพี่น้องส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ ลาพี่น้องครับ สวัสดีคร
หมอลำเป็นัแสน
บ